เป็นจังไดล่ะพี่น้อง กูมานั่งกันฟังดอนเนี่ย อย่าพากันหนีเมือนอน บัดบ่แม่นฟังหมอลำเรื่องนะ มาฟังเสียง มาฟังเล่ อย่าเววนไป ว่าสัวสิได้ คันผู้พ่อเจ้าหัวล้านยากเหลือ หาบางวันบางปีบางเดือน หันกะลายมากกะเดือน หาลังเทื่อ บุญบ่ได้กับผิดหวังดอกแม่ใหญ่ ถามพ่อเขาเลื่อนเบิ่งกันได้ ผู้ขึ้นได้เต็มในบุญ แต่ว่าคนนั้นสิเพียงใด บ่พอได้ลาไป บ่เคยเข็น อย่าบ่เห็นเบื่อหน้า บางทีพังคันพลาดก่อน หัวยอม ใกล้จะฟ้าวเดือดร้อน หากเตียงแห่เกินฟ้ามัน หาบางวันกะใครแต่ว่าเสียกันเพียงน้อย ให้อย่าฟ้องเนาะเสียงคอย ให้คุณโยมนั้นยอง แน่ว่ายอมบ่เสียเงินแม่นเท แถมสงครามคือมีจังสี่ ย่องไปเรื่อยๆ แถมจังสี่ ให้โยมย่องอยู่ยังปี โอ้ย แม่ใหญ่แม่เอ้ย แม่บ่ย่องบ่เสียเงิน โยมย่องอยู่ยังปี แม่ใหญ่บ้านหนองแต้เอ้ย มาฟังเทศน์มื้อนี้ อย่างหลาย แม่หยัง เจ้าหัวขวัญหยังเอา ข่อยบ่ได้ว่าขี้ถี่ เจ้าเบิ่งออกอยู่ติเด้อนี่ เอา ภาษาข่อยปากนี่ หลาย ตั้งสี่ไหม เดาออกอยู่ติ เฮ้ย สร้างว่า เสียดายยังดักน้อยเงินเตซื้อหวยเล่นเล่น ว่าสิเกสิเกแต่ละงวดก็เบิดไปตั้งหลายร้อย เอามาเตรียมสะพานคอย ประจวบน้อยนอนหน้าบุญในรีบด่วน ได้เถิงบุญ ได้เถิง ซ้ำยอดเป็นนอใส่ตู้ตัวเจ้า มัว อายุ เปิดน้ำที่ใส่โจกให้นี่น่าเว้ย เอามา บริการจักบาทนี่ เปิดใส่โจกให้นี่พอท้องเดือน ลองข้อนี่ไม่ไหว ข้อแห้งก็ได้ พอได้จุ่มน้ำ โอ้ย สาธุ อันที่แรกแต่มัน ก่อนไก่ป่าโพธิสัตว์ พุทธเจ้าเกิดเป็นไก่ป่า แล้วก็มาก่อนหยอกญาติโยมสวดศาสตร์ก่อนเย้ยหยอกอีแม่ย่านง่วงเฮานอน ไปสนะเนาะ เดี๋ยวกินน้ำจักบาทเกินเนื้อเสียวก่อน อันนี้ประวัติจอนฟอนกับงูเห่าอีกากับนกเขา ผมเองจะบ่ถือกัน เฮาเคยได้ยินอยู่เด้ แต่ว่าเฮาบ่รู้จักประวัติมันซื่อๆ คือจั่งกระต่ายไม้จันทน์ เป็นต่ายดวงจันทร์ ผู้เฒ่าเคยตั๋วอยู่ได้ไหมเนี่ย นั่งเหรียญติ๊กเกอร์หงาย เหรียญหงายเนาะนี่ อู้ กระต่าย เป็นกระต่าย เบิ่งจั่งหนึ่งมันก็คืออีหลีนะ แม่ใหญ่เคยบอกหลาน เคยทวงว่าแบบนี้ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนิทานเป็นใด มันมีอีหลีบ่นะ พอได้เว้าสู่ลูกสู่หลานฟัง ตอนแม่ใหญ่มันเป็นไปจั่งใด ยามไปลูกหลานถามยายแต่ว่า จัก จัก จักกับจักอะไรบ่ได้จักอย่างที่แนวนั้น บัดนี้ จันจะพันละนาเรื่อง นิทานทบตั้งแต่เก่า เรื่องอีกากับนกเขา เป็นเวรของตั้งแต่ สารพัดรอบด้านพวกที่ก่อกรรมเวร ส่วนนี้กาดำกาเป็นเวรนกเขาหูกันบ่มีแล้วเป็นเวรกรรมอันสนเซลกินกันละเขา ตบต่อยอีกาสอยนกเขาจนร่วงดอกยา กลางเว้นมา นกเขาก็เดือดร้อนบ่กินหุ่นหนทางไป อีกาดำจิกใส่หัวส่วนตัว จิกกินสี เลี้ยวเบิ่งดินนอสนเสียวตีกันเป็นหมู่ นกเขาหูกะเล่ายานกลางเว้นสู่เป็นบอกไม่ ส่วนกลางคืนบินออกจากต้นไม้เลี้ยวหาต้อยนกอีกา ใส่เวลา หลายกับกันตั้งแต่ เป็น แนวนี้ ฟังอีกที นะโยมท้าวเรื่องกรรมเวร จงได้ฟังต่อ ฟัง เรื่องพังพรกับงูเห่า น้อ ก็คือด่างบันดังกัน เนี่ย ชาติแต่ก่อนว่านั้นเป็นเสียวสหายเกิด เพื่อละกุเธอจอนฟอนไปลักหล่อนเมียเพื่อน มือนั้นเดือนไงแกงเสียงพระจันทร์ได้สอดส่องงูเห่าจ้องจอบได้ เห็นจันฟันดวงขึ้นเหมือนเพื่อนบ่นัดหมาย ฟัง จอนฟอนเห็นเหตุไร ได้คอนใส่นอกกลางหลังน้ำตาพังพังสองงูเห่าจองได้ยอมเพ เดี๋ยวนี้ตัวเมื่อบทเก ที่ก่อยอมกันไว้ คน หันเมนตอนหน้าบุญเฮา นั่นแหละจังพบกัน เนี่ยข้าวพังคน บีบคั้น เอาคอนใส่ บ่มีเศร้า กูสิเอาให้มึงตายแค่ที่มา จังเห็น พอ ว่าแล้วบีบคอยอตีให้ตายนั่นดังว่าก่อนสิตายนั้นน้ำ งูเห่ายกมือขึ้นฟ้าได้เป็นไว้สิเว้นของสัตว์ที่มา ว่าสาธุ งูเห่าว่าสาธุเด้อ สา ไม่ดันกูสิ พอกอ กันปังเวนให้มันเห็นกับตาสาสิมา กันพันเกี่ยว หวนกลมเกลียวทั้งสองข้างเลยอับปางเป็นเหนียวไม่ ยามตายไปสัตว์ใดก็เว้นกันอยู่บ่ได้ได้สนเสียวกันต้อยกัน งูเข้าอยู่ถึงกูไม่นั่นทางคนก็ขึ้นไล่ ต้นลงจากต้นไม้ลงน้ำกะมุดหา เขา เป็นคนกะเป็นคนสัวสาล้วนตั้งแต่ความเสีย บาเอาเรือเป็นเดือนเหมือนกันกันมาแล้วเห็นบ่แนวบ่เงยหน้า ซุ่มบ่เงยหน้า บักหอยหน้า พวกหน้าต่ำเมียเอ๋ยอันนี้ก็เป็นเพราะเป็นกำจองหนาว บ่เงยหน้า ก็บ่เป็น กรรมมันเลยบ่เป็นแสนโกดพันวัสา บักหอยหน้าบักหอยยังกะบ่เงยนอขึ้นฟ้า แม่ใหญ่โอ้ยเป็นหยังจะงุ้มหน้าฉันสิจะดอกพอตอ มีแต่งุ้มกันยังนา ตามภาษาบักหอยไต ตามตำรากันว่าไว้ เป็นเวรต้องตั้งแต่หลัง พุทธการก่อนครั้งนี้องค์เอกปัสมาทรงพระนามที่ปังก่อนตั้งแต่ภายนหลังปูน มีพ่อใหญ่รุ่น กับยายของสองผัวเมียปลูกเฮือนไก่ริมทางพระมาบิณฑบาตยามเมื่อเช้ากับก้มหน้าแม่นบอกน้อย ระวังนะ พวกที่งุ้มหน้าบ่ใส่บาตรยามพระบิณฑบาต เป็นบักหอยนะ <laughs> สิไปคือเนี่ย แม่ใหญ่รุ่นกับแม่ใหญ่ พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ของได้บานในนิทาน <laughs> โอ้ย บ่มีเฮ้ยเหลียวเบิ่ง พอตาสาดนี่มอง สาดสิมาเป็นบักหอย เจอเอาเด้อกะยุมเจ้า พามาบิณฑบาตยามเช้า ให้เงยหน้าเงยคอ อันเบิ่งนี่อย่าสนังงุบหน้าแพ้ เวเดียวสิได้เป็นบักหอย บอกแม่นฝอยเกินข้อนี้หากแม่นความจริง แม่ใหญ่เอ้ย เป็นนิทานอิงธรรมะ พุทธองค์เพิ่นตรัสไว้ เป็นนิทานผู้เขาเอามาจากพ่อรู้เรื่องเนี่ย บ่สามารถเทศน์ตลอดเอียง เพราะหลายล้นเรื่องนิทานเนี่ย โอ้ย อยากขอบคุณทุกทุกท่าน ที่พ่อแม่ ที่นับถือศาสนาพุทธ ที่นิมนต์ฉันมาแสดงธรรม ผู้ที่มีใจใส ให้ซอยกันรักษาไว้ มีมหาสารคามเด้ จังว่าได้จังซี่ กันมีหนองบัวลำภูอย่าไปเฮ็ด เขาสิว่าเป็นบ้าเนี่ย บ่แท้ไปอยู่วันศีลไปเฮ็ดผู้เดียว บ่แม่นละติสู้เขาว่า เขาสงสัยเด้ อย่าไปเฮ็ดเด้อ ให้ซอยกันรักษาไว้ รักภาษาไทยนะเกินป่า เหมือนแดงดวงมาลอดอกไม้ก็รักษาตอดสามแก้วหน่วยมัน ศาสนาพุทธ มันว่านี้กะแม่นคำสอนนี้ เรียกเอาตาม เรียกเอาตอนพระสัมมา เป็นว่าดีเอาไว้ ของงามที่มีเพิ่นตรัสไว้ ให้ฟังเสียอย่าได้ลวงคำสอนกว้างต่อกว้าง เพิ่นตับย่นเป็นหนึ่งเดียว ย่นแล้วเป็นหนึ่งบ่มีสอง อัปปมาโท อัปปมาตังปะทังหะ คือเป็นดวงพุทโธเพิ่นตรัสไว้ ให้พากันจำเอาไปใส่ สาธุอย่าประมาท สิสามารถก่อสร้างดอกเมืองฟ้าเมืองเพกวาง สิหุ่ง